ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นดาวโจนส์ของอาจารย์นิวัฒน์
วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองห้าหกแปด แนวทางหุ้นดาวโจนส์คืนนี้วิ่งรูดหนึ่งกับแปด ฟัน แปด จอหนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งห้า แปดหนึ่ง แปดสอง และ แปดสาม ตัวเน้น แปดเจ็ด ชุดสามตัว เจ็ดหนึ่งสอง และ สี่แปดเจ็ด ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อาจารย์นิวัฒน์
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ